อ่ะ พี่น้อง ตักน้ำไว้ให้งัวสามคุพี่น้อง งัวสามตัวพี่น้อง ไปเบิ่งงัวก่อนพี่น้องบัดนี้ งัวล่ามอยู่พู้น ก้นฝายพู้น ค่ำละ หดต้นพร้าวพี่น้อง ตักน้ำหดต้นพร้าวนี่เฮาก็แล้ว ไปงัวก่อนบัดนี้ บ่หดก็บ่ได้ละ หดเวียนกันไปพี่น้องเอ้ย ปลูกอยู่ก้นฝายพู้น อยู่ฝายฮิมฝายแหม ล่ามไป มันก็ค่ำเติบละ ตะเว็นแดงแล้วพี่น้อง ตะเว็นแดงแล้ว แดดอ่อนแล้วบัดนี้ อ้าว เขียดจะนาหยังคือฮ้องยามนี้ นั่นพี่น้อง เขียดจะนาฮ้อง ตามธรรมดาเขียดจะนามันฮ้องยามเดือน 6 พู้นเด้แต่เก่า มาฮ้องยามเดือน 3 จั่งใดน้อบัดนี้ โอ้ ตะเว็นแดดอ่อนแล้วบัดนี้ ลูกมันไปไสอีก หนีอีกแล้วบ่ลูกมันนี่แหม ลูกงัวนี่ หากะมาหว่างบ่ายๆ หั่น จักไปทางใดเบิดมื้อ บ่อยู่นำแม่พี่น้องเอ้ย มาหนีอีกแล้วนี่ บ่เห็นซ้ำนี่ โอ้ งัวตัวนี้ ไปทางใดน้อ ไปหาหมู่ นี่งัวบ่มีหมู่เนาะ ส่ำเด็กน้อยนั่นล่ะวะ งัวก็ได้ โอ้ย นี่ได้เห็นล่ะ มากินอยู่พี้ตัวนี้ กินไกลแม่แท้เนาะ กิน โอ้ งัวน้อย มันหาเล็มหญ้า กินเฟืองดีเลยพี่น้อง งัวน้อยตัวนี้ ไคกว่าพวกแม่มันอยู่ แม่มันบ่ค่อยกินเฟือง เข้ามากะนกเขาขันสนั่น โอ้ย นกเขาขัน แบบลูกทุ่ง ชีวิตลูกทุ่งโลดนะพี่น้องเอ้ย ม่วนไปแนวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ ม่วนคนละแบบ ม่วนแบบมีชีวิตชีวา แบบธรรมชาติ บอกง่ายๆ น้ำเต็มฝายนี่มันบ่กินเด้พี่น้องงัว งึดบ่ ถ้าแต่ตักให้เฮากิน มี ถ้าแต่เฮาตักให้กินมันจั่งกินพี่น้องเอ้ย นี่ มันบ่ลงไปกิน